สวัสดีค่ะครูอิงเด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องครูอิงฮักควาย เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปต่อๆไปของครูอิงแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ครูอิง ก็ มีหลายเรื่องนะคะ สิมา เว้ามาว่าสู่พี่สู่น้องเฮาฟังเนาะค่ะ ก็ ถ้าครูอิงจำได้เบิดเนาะนะคะ <laughs> ตอนเนี้ยนะคะ ปัจจุบันก็อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ ลมหนาวเริ่มมานะคะ ตอนกลางเว็นนี่ร้อนเนาะนะคะ พอฮอดตกแลงมานะคะ จนมืดอากาศก็เย็นเลยล่ะค่ะ ลมก็พัดว่อยๆนะคะ อยู่คอกครูอิงนะคะก็คือกันนะคะ พอฮอดตอนแลงมานี่ช่วงเวลาโพล้เพล้เนาะ หรือเวลาเริ่มจะ6 โมงแลงนะคะ อากาศก็เริ่มเย็นแล้วนะคะ ลมก็เริ่มพัดแล้วนะคะ บางมื้อที่ลมพัดแฮงหลายครูอิงก็บ่ได้เอามุ้งขึ้นเนาะนะคะ แล้ว ก็บ่ค่อยเอาเขาลงน้ำลงนอนน้ำพอเท่าใดนะคะก็มื้อหนึ่งก็ลงนอนน้ำตอนแลงตอนบ่ายนะคะ ช่วงบ่ายบ่าย 2บ่าย 3ลงนอนน้ำ เพราะว่าน้ำมันจะเย็น น้ำของครูอิงมันเป็นน้ำบ่อสำเร็จเนาะนะคะ มันเป็นบ่อปูนนะคะ น้ำมันจะเย็นแฮง นะคะ ก็เอาเขาลงนอนน้ำก็จะเอาลงได้ บ่นานหลายนะคะ เพราะว่าหยังเพราะว่าย้านเขาเป็นหวัดนะคะ ตอนนี้ควายในคอกครูอิงก็ เริ่มจาม เริ่มไอนะคะ ตอนแรกก็สังเกตว่าเป็นยอดกินห้ำบ่ นะคะ ก็เลยลดห้ำลงบ่ให้ห้ำเบิงก็ยังจามคือเก่านะคะ แต่ไปสังเกตเบิ่งจมูกแล้วจมูกบ่แห้ง ใบหูก็บ่เย็นนะคะก็แสดงว่าบ่แม่นไข้ บ่เป็นไข้ นะคะ แต่ก็ อาจจะด้วยอากาศเปลี่ยนนะคะเฮ็ดให้เขา เกิดอาการแพ้ นะคะ จามไอ นะคะ อาจจะเป็นหวัดเริ่มต้นนั่นแหละค่ะนะคะขี้มูกก็บ่ไหลนะคะก็ไข้แน่เฮาก็ต้องสังเกตเบิ่งนำนะคะ วิธีการของครูอิงก็คือ ถ้าควายมันไอนี่เนาะ นะคะ ครูอิงก็ใส่ยาแก้ไอนี่แหละนะคะยาแก้ไอของคน นะคะ เป็นเม็ด ถ้าตัวใหญ่แน่คือตอนนี้แม่งามตาของครูอิงเนาะนะคะ แล้วก็โอ้ใหญ่เติบสูง148เนาะนะคะ ครูอิงก็ใส่ ยาแก้ไอของคนนี่แหละนะคะ6เม็ด6ถึง7เม็ดนะคะ ก็ ทิ่มใส่กับหัวอาหารเลยหัวอาหารเม็ดนะคะเพิ่นก็จะกินพร้อมกันกับ อาหารนั่นแหละค่ะนะคะก็ซอยบรรเทาได้นะคะเบื้องต้น ครูอิงก็ ให้กินจังสีมากะเสาแรงเสาแรงมา 2-3 มื้อแล้วนะคะอาการไอของแม่งามตาก็เริ่มดีขึ้น นะคะ บัดนี้ควายน้อยนะคะซองแม่สาวของครูอิงก็เริ่มไอนะคะมัน อาจจะเป็นเพราะอากาศเปลี่ยนนี่แหละนะคะตอนกลางคืนลมแห้งอากาศเย็นนะคะ ครูอิงก็ใส่วิธีการเดียวกัน นะคะก็คือใส่ยาแก้ไอ นะคะใส่ยาแก้ไอ ถ้าเป็นตัวหน่อยในครูอิงก็จะใส่4-5 เม็ดนะคะ ทิ่มใส่กับหัวอาหารเราแล้วก็จะกินพร้อมกัน บัดนี้นะคะ อีกวิธีหนึ่งที่ครูอิง ใส่นะคะก็คือการต้มน้ำขิง นะคะ ต้มน้ำขิงก็ซื้อขิงแก่เฮานี่แหละนะคะในตลาดนี่แหละขิงแก่ก็จะแพงได้จักหน่อยเนาะค่ะ ซื้อขิงแก่นี่แหละนะคะมาต้มเป็นหม้อเลยถิ่มไว้นะคะ ต้มเป็นหม้อเลย พอต้มได้น้ำขิงเข้มข้นแล้วนะคะเฮาก็ปล่อยไว้ให้มันอุ่น นะคะ ครูอิงก็จะ พอมันอุ่นแล้วครูอิงก็จะใส่ป้อนเขานะคะเพราะว่าหยังเพราะว่าขิงเนี่ย มันซอยในเรื่องของอาการไอได้ นะคะใส่กับคนได้ นะคะ คือ น้ำขิงเนี่ยจะซอยได้หลายกว่ายาแก้ไอเลยล่ะนะคะ เป็นหยังคือว่าจังสั่นเพราะว่าครูอิงมีประสบการณ์นะคะ คือ มีอาจารย์อยู่ผู้หนึ่งนะคะที่เรา ไอเรื้อรังเลยล่ะนะคะ ครูอิงก็เลยแนะนำเพิ่นให้เพิ่นชงน้ำขิงกินนะคะ เพิ่นก็เลยชงน้ำขิงแท้น้ำขิงแบบบ่มีน้ำตาลเด้อค่ะนะคะ เพิ่นก็กินน้ำขิง นะคะ กินน้ำขิงตอนแลง ตกตอนเช้ามาเพิ่นก็มาบอกครูอิงว่ามันดีขึ้นอีหลีครูอิงนะคะ เป็นหยังคือว่าซั่นเพราะว่าครูอิงใช้กับเจ้าของประจำนะคะ เวลาครูอิงเจ็บคอ ไอนะคะ เป็นหวัดไอเรื้อรังจั่งซี้ กินยาแก้ไอก็พอได้ทุเลาเบิดฤทธิ์ยานะคะก็ไอคือเก่ากลางคืนนี่โอ้คันคอนะคะคันคอหลาย นะคะ วิธีการก็คือกินน้ำขิงนี่แหละนะคะ กินน้ำขิงที่ไม่มีน้ำตาลนะคะ เฮาจะ ตอนที่ครูอิงกินเนี่ยครูอิงบ่ได้เอาขิงมาต้มดอกนะคะ ก็ซื้อขิงฮอตต้าหรือขิงจินเจนี่แหละนะคะ ที่เป็นขิง 100% มาชงกับน้ำกินตอนอุ่นเด้อค่ะนะคะ จิบจิบตอนอุ่น นะก็ดีขึ้น เพราะฉะนั้นครูอิงว่าถ้ามันใช้กับคนได้ได้ผลนะคะ มันต้องใช้กับควายได้ผลคือกันนะคะ แต่วิธีการเฮาก็คือถ้าสิซื้อฮอตต้าหรือว่าซื้อจินเจมันก็จะแพงเนาะนะคะ เลยใส่วิธีการนี้แหละค่ะ ซื้อขิงแก่มาต้มเอาให้ได้น้ำขิง แล้วก็ ทิ้งไว้ถ้าได้น้ำขิงเข้มข้นแล้วประมาณนึงนะคะ สีเข้มข้นแล้วเฮาก็พักไว้ให้มันอุ่น อุ่นแล้วเฮาก็ใส่สลิงนี่แหละนะคะ สลิงก็จะมีแบบสลิงระดับน้อยกลางใหญ่นะคะครูอิงใส่ละสลิงใหญ่ สลิงพลาสติกนะคะ อันละ50 บาทขนาดใหญ่เลยนะคะ คืบหนึ่ง นะคะก็สูบน้ำขิงนั่นแหละนะคะ เอาป้อนตอนอุ่นๆนะคะ แล้วก็เอาเข้าไปตรง ข้างๆปากของควายนะคะ แล้วก็ฉีดเข้านะคะ ฉีดเข้า จัก 2-3 สลิงนะคะ ควิงคือมันดีขึ้นนะคะ มันก็ซอยได้ในเรื่องของอาการไอของควายคือกัน เพราะฉะนั้นนะคะ อันนี้ครูอิงก็ มีทิปเล็กๆน้อยๆนะคะ มาฝาก ในอากาศหนาวๆจังซี่ ควายเฮาในคอกก็จะเปลี่ยน ก็ปรับสภาพนำบ่ทันลางเทื่อนะคะถึงควายน้อยควายใหญ่ปรับสภาพนำบ่ทัน แพ้อากาศเย็นก็จะมีอาการไอนะคะเราต้องสังเกตเบิ่งว่าเราไอยอดเฟืองมีฝุ่นบ่หรือว่าไอยอดห้ำบ่นะคะ หรือว่าไอยอดว่าเพิ่นเป็นหวัดแล้ว นะคะขิงก็แก้อาการหวัดได้ดีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ฝากพี่ฝากน้องเฮานะคะ ดูแล ควายในคอกเฮาพร้อมนะคะ ควายงามเฮามัน ต้นทุนสูงเนาะนะคะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลแหน่จักหน่อยนะคะ ก็เป็นวิธีที่สามารถที่จะเอาไปใส่ได้ปรับใส่ได้ในคอกควายเฮาเนาะนะคะ เพราะว่า ถ้าเกิดเฮาจะโทรหาหมอจังซี้ เพราะว่าหมอปศุสัตว์เฮาที่เพิ่นดูแลเนี่ยเพิ่นดูแล พื้นที่กว้าง นะคะ อาจจะ บ่ว่างทันใจเฮานะคะ เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้อง ดูแลเองนำนะคะ ศึกษาวิธีการนำว่าการรักษาอาการไอในคน นะคะใส่หยังได้แน่ นะคะ เมื่อมันใส่ในคนได้มันก็ต้องใส่ นำงัวควายได้คือกัน เพียงแต่ว่า ต้องเพิ่มปริมาณขึ้นนะคะ จะใส่ปริมาณเดียวกันกับคนบ่ได้เพราะว่าน้ำหนักเขามันต่างกันเนาะนะคะ ก็เพิ่มปริมาณขึ้นซื่อๆนะคะ เท่านั้นแหละ แต่คุยว่าน้ำขิงนี่นะคะ ใส่ได้ดีเลยแหละนะคะ ช่วยรักษาหวัดได้ แล้วก็อาการไอได้ ไอเรื้อรังก็ยังช่วยได้ค่ะ หายได้ด้วยนะคะ น้ำขิงต้มเฮานี่แหละนะคะ เป็นสมุนไพรไทยเฮาจังได้กะ ใส่ได้คือเก่านะคะ มีสรรพคุณที่รักษาไอรักษาหวัดได้คือเก่านะคะ บัดนี้นะคะ คุยก็ อาจจะเป็นเรื่องเก่าๆอ่ะนะคะ ที่จะคุยให้ฟัง มันเป็นปัญหาเก่าๆที่ หลายคนได้โทรมาปรึกษาครูอิง นะคะ บ่ว่าสิเป็นในเรื่องของการที่ ซื้องัวควายมานะคะ ที่ซื้องัวควายมาในราคาท้อง มาฮอดคอก ก็คุยกันคักแน่นั่นแหละค่ะว่ารับประกันท้องรับประกันตำหนินะคะ ก็จ่ายเงินหยังกันเรียบร้อยเอาควายเข้าคอกเรียบร้อย พอมาฮอดคอกปั๊บนะคะ ควายมีอาการเป็นสัดเอาหมอมาตรวจ ปรากฏว่าควายบ่ท้อง นะคะ ก็แจ้งไปยังเจ้าของควายผู้ที่ว่ารับประกันกันนั่นแหละนะคะ บัดนี้ปัญหามันเกิดตรงที่ว่ารับประกันกันอยู่เมื่อซื้อ แต่พอเอาควายมาแล้วปั๊บนะคะ ผู้ที่เพิ่นขายให้เฮาไปเนี่ย เพิ่นก็หมุนเพิ่นก็ต้องคล้ายๆว่าเพิ่นเป็นเงินหมุนนั่นแหละก็ต้องไปซื้อตัวใหม่มาขายคือเก่า พอมาฮอดคอกเฮามันมีอาการเป็นสัดปั๊บบ่นานดอกค่ะ พอกลับไปหาเพิ่นปั๊บว่ามันบ่ท้องสิคืนควายขอเงินคืนจังซี่ ทางเจ้าของควายก็บอกว่าบ่มีเงินแล้ว เงินใส่ไปแล้วจังซี่ จบบัดนี้เฮาจนใจนะคะ เบิดหนทาง เพราะว่าหยังถึงสิคืนควายไปปั๊บเฮาก็บ่ได้เงินคืน <laughs> ถึงจะรับประกันกันเว้ากันคักเว้ากันแน่นะคะ แต่สุดท้ายก็คือคืนเงินบ่ได้นะคะ มันก็เลยกลายเป็นการเกิดการที่ เสียเปรียบกันขึ้นนะคะ แล้วก็ อาจจะเสียความรู้สึกกันพร้อมนะคะ ครูอิงถึงบอกว่า จังได๋ก็สร้างถ้าเฮาตั้งใจสิซื้อควายท้อง หรือว่าเฮาไปเบิ่งควายท้อง เพิ่นว่ารับประกันท้องจังซี่ นะคะ วิธีการเดียวเลย ที่จะแก้ไขปัญหา ที่ต้นเหตุก็คือ ให้ซาวท้องหรือว่าตรวจท้องเบิ่งก่อน นะคะ ผู้ซื้อกับผู้ขายต้องตกลงกันนะคะ ว่ายอมให้ตรวจท้องโดยการอัลตราซาวด์บ่ ถ้ายอมให้ตรวจท้องโดยการอัลตราซาวด์นะคะก็ให้ซาวเบิ่งอยู่คอกเลยอยู่คอกผู้ขายเลยนะคะ ซาวเบิ่งตรงนั้น นะคะให้หมอเพิ่นรับประกันเลยว่าท้องแล้วจั่งตกลงซื้อขายกันนะคะเป็นคือมันจะซอยจบปัญหาทุกอย่างเลยค่ะนะคะเฮาสิ บ่เจอปัญหานี้แหละ เฮ็ดให้เฮาเสียความรู้สึกและก็เบิดกำลังใจในการเลี้ยงงัวควายเนาะนะคะซาวตรงนั้นเลยก่อนที่จะจ่ายเงินกันแล้วก็ จ่ายเงินเอาควายกลับบ้านจังซี่นะคะตรวจท้องให้เรียบร้อยเพราะว่าเดี๋ยวนี้หมอเฮาก็มีระบบซาวเนาะค่ะเป็นเครื่องอัลตราซาวด์นะคะ ตอนเดียวเดี๋ยวนี้นะคะก็คือมันสามารถที่จะซาวได้แล้วได้ภายใน30กว่ามื้อก็ซาวได้แล้วเห็นตัวอ่อนแล้ว เพราะฉะนั้นนะคะเฮาก็ใช้เทคโนโลยีให้เป็นประโยชน์เนาะนะคะ เป็นวิธีการเดียวเลยนะคะที่จะตัดปัญหาทุกสิ่งอย่างนะคะก็คือการซาวก่อนที่ตกลงซื้อขายกันนะคะถ้าซื้อควายราคาท้องเนาะนะคะ บัดนี้นะคะ หลายคนถามนะคะก็คือเลี้ยงควายเลี้ยงงัวจังใดจังอ้วน นะคะให้กินหยังอาหารหยังจังอ้วนนะคะ ถามว่าในเรื่องของอาหารมันมีส่วนบ่มันก็มีส่วนค่ะนะคะมีส่วนคือกันนะคะแต่บัดนี้ตัวที่จะสามารถช่วยได้ นะคะเสริมให้อ้วนเร็วก็คือวิธีการเลี้ยง วิธีการเลี้ยงก็คือ งัวควายเนี่ยนะคะ มันต้องมีเวลาพักผ่อนของเขา เนาะนะคะ สังเกตว่าการเลี้ยงควายสมัยก่อน ปล่อยธง ผูกกลางธง นะคะ10 โมง 11 โมงจังไปเอางัวควายลงกินน้ำ กินน้ำแล้วก็เอาเข้าฮ่มนะคะบ่าย 2บ่ายโมงบ่าย 2 โมงก็ไปเอาออกจากฮ่มเพื่อให้เล็มหญ้า งัวควายก็จะยืนกลางธงอยู่จังซั่นแดดก็ตากแดด ฝนตกก็ตากฝนนะคะ มันก็เลยถึงหญ้าสิหลายส่ำใดมันก็บ่อ้วนค่ะ เพราะว่าหยังเพราะว่า มันบ่ได้ควายงัวควายมันบ่ได้พักผ่อนค่ะเขาไม่ได้พักผ่อนเต็มที่ เขาไม่ได้นอนหลับ นะคะ เท่าที่ครูอิงเลี้ยงควายมานี่ครูอิงเลี้ยงแบบปราณีตเนาะนะคะแต่ถามว่าเอาออกย่างเล่นบ่ครูอิงก็เอาออกย่างเล่นคือกันนะคะตอนแลงนะคะถ้ามื้อใดที่ครูเลิกงานเร็วครูอิงก็เอาออกย่างเล่นให้ออกกำลังกายแข้งขาเนาะนะคะแต่ส่วนหลายก็คือครูอิงเลี้ยงอยู่ในคอกนะคะควายนี่เพิ่นจะมีเวลาพักผ่อนก็คือช่วง10 โมง 9 โมง 10 โมงเพิ่นจะนอน นอนจนฮอดบ่าย 3นะคะงัวควายเฮานี่นะคะ จริงๆแล้ว นะคะ ตามธรรมชาติเพิ่นก็คือ เพิ่นจะมักนอนในหม่องแห้งเด้อค่ะพี่น้อง นะคะ จะไม่ชอบนอนในที่ที่แฉะๆ เปียกๆเมือกๆหรือเป็นขี้โคลนขี้ตม เพิ่นมักนอนในหม่องแห้ง นะคะ ถ้าเพิ่นได้นอนในหม่องแห้งแล้วก็ห่มเพิ่นจะนอนแบบหลับหูหลับตานอนคือคนเลย นะคะ ถ้างัวควายเพิ่นได้นอนแบบหลับหูหลับตานอนนี่ เพิ่นจะได้นอนพักผ่อนเต็มที่ กินนะคะ ช่วงกินเพิ่นจะกินช่วงเช้าจนฮอด8โมง9โมงหลังจากนั้นเพิ่นจะนอนนะคะ นอนจนฮอดบ่าย2บ่าย3เพิ่นจะลุกมากินอีกเทื่อ นะคะ นั่นแหละ ถ้าเกิดว่าเฮามีเวลาให้เพิ่นได้นอนตั้งแต่ช่วง 10โมงถึงบ่าย3โมง และให้เพิ่นกินอีกเทื่อคือตอนแลง นะคะหม่องเพิ่นนอนต้องสะอาดสะอ้านและก็คือแห้งนะคะแห้งห่มนะคะบ่ได้ตากแดดบ่ได้ตากฝน นะคะเฮาให้กินหยังมันก็อ้วนค่ะ ถึงสิให้กินว่าอาหารบ่หลายก็ซ่างก็อ้วน เพราะว่าเพิ่นได้มีเวลาพักผ่อนกินแล้วก็นอน กินแล้วก็นอน ยังไงก็ต้องอ้วนค่ะนะคะ สมบูรณ์ นะคะ นี่3เรื่องแล้วเนาะเรื่องที่4นะคะ เดี๋ยวจะกลายเป็นคลิปยาว เรื่องที่4ที่ครูอิงสิเอามาแชร์ นะคะ ก็คือเรื่องของ ควาย หลังคลอด เฮ็ดจั่งใดนะคะ ให้เลาเป็นสัตว์ไว นะคะ เป็นสัตว์ไว นะคะ ก็คือ หลายคนถาม นะคะ และก็หลายคนเจอปัญหานี้ก็คือหลังจากที่ควายคลอดลูกแล้ว4เดือน5เดือน ก็บ่เป็นสัตว์ นะคะ หรือเป็นแต่ก็บ่ชัดเจน ทับก็บ่ติดจั่งซี้ นะคะ ปัญหานี้เจอหลายคอกครูอิงก็เจอคือกันค่ะ นะคะ วิธีการนะคะในการดูแลควายที่คลอดลูกใหม่ เดือนแรกถึง2เดือนแรกต้องดูแลในเรื่องของหญ้าค่ะนะคะหญ้าก็คืออย่าให้กินหญ้าที่เป็นใบสีม่วง ดอกสีม่วง นะคะ เช่นกินนีสีม่วง ผักบุ้งที่มีดอกสีม่วง หญ้าที่มีดอกสีม่วง นะคะ เพราะว่าควายมันก็งัวควายก็เป็นคือคนนี่แหละนะคะหลังคลอดเขาก็จะให้นม ลูกนะคะ ถ้าเกิดว่าให้กินพวกหมู่นี้นะคะ ของดำหรือของสีม่วงเนี่ยเพิ่นจะผิดกรรม อาการผิดกรรมของงัวควายก็คือ 1. น้ำนมจะน้อย นะคะลางโตน้ำนมเป็นเลือด นะคะน้ำนมเป็นเลือดครูอิงก็เห็นแล้วงัวน้ำนมเป็นเลือดญ้อนผิดกรรม กินหญ้ากินนีสีม่วงค่ะ นะคะ ก็คืองัวในคอกครูอิงที่ครูอิงเคยเลี้ยงนี่แหละนะคะ เลือดเนี่ยนมเนี่ยออกมาเป็นเลือดเลย นะคะ อาการที่2ก็คือจ่อยค่ะ งัวควายจะจ่อยเขาเลย เพราะว่าลูกก็กินนม ผิดกรรมกับพิษบาดนี้นะคะงัวควายเราจะจ่อยเข้าไปเลย หาหญ้ามากินหลายส่ำใดก็บ่อ้วน ขุนก็บ่ขึ้นค่ะ นะคะ นี่คืออาการผิดกรรม นะคะ เพราะฉะนั้นเราต้อง ช่วงลูกได้เดือนหนึ่ง ถึง2 เดือนเนี่ยดูแลเรื่องอาหารการกินของแม่เรา อย่าให้กินหญ้าสีม่วง นะคะ ลางคนเนี่ยระวังแม้แต่เฟื่องไอ้ข้าวเจ้าด้วยซ้ำนะคะ แต่เฟื่องนี่เฮาก็ ระวังยากเนาะนะคะลางเทื่อเฮาซื้อมาเฮาก็บ่รู้เป็นเฟื่องข้าวเจ้าหรือเฟื่องข้าวเหนียวเนาะนะคะก็ดูแลในเรื่องของหญ้าสีม่วงนี่แหละนะคะอย่าให้กิน นะคะและก็ วิธีแก้ไขหรือวิธีที่ สิเฮ็ดให้ควายหลังคลอดเนี่ยนะคะเป็นสัตว์ไวและก็ทับติดง่ายก็คือ คลอดปั๊บได้อาทิตย์หนึ่งนะคะกรอกยาสตรีเลยค่ะ นะคะต้องกรอกยาสตรีสิงเห นะคะ มันจะมีขวดน้อยขวดใหญ่เนาะนะคะขวดน้อยนี่ก็กรอกเลยค่ะ2 ขวด นะคะ2 ขวดต่อมื้อ กรอกไปเรื่อยๆ ให้ครบ7 วัน นะคะอย่างน้อย7 วัน นะคะถ้าเป็นขวดเล็กให้กรอกวันละ2 ขวด ถ้าเป็นขวดใหญ่กรอกวันละขวด นะคะ ให้เรากินเพราะว่ายาสตรีสิงเหเนี่ยอย่างที่เฮาบอก อย่างที่เฮาหูคุณสมบัตินะคะก็คือช่วยขับน้ำคาวปลา และก็ชักมดลูกเข้าอู่ไว นะคะ น้ำคาวปลาเราก็จะไหลออกเบิด นะคะแล้วก็ เราจะแห้งเร็วนะคะ อวัยวะเราก็จะ บ่บวม นะคะ ควายครูอิงแม่เพชรน้ำหนึ่งครูอิงบ่มีความรู้เรื่องนี้ตอนหลังคลอดครูอิงบ่ได้กรอกเลย นะคะแม่พลอยแน่นะคะแล้วก็แม่เพชรน้ำหนึ่งแน่นะคะครูอิงบ่ได้กรอกยาสตรีเพราะว่าครูอิงบ่เพิ่งเลี้ยงควายใหม่ยังบ่มีความรู้ นะคะ อาการเป็นสัตว์เนี่ย 3-4 เดือนก็ยังบ่ทันละชัดเจน 5-6 เดือนก็เป็นสัตว์อยู่แต่บ่ชัดเจนออกบ่หลายนะคะทับก็ติดยากจนครูอิงเอาไปฝากไอ้คอกเสียต่อไว้ บัดนี้นะคะมาณปัจจุบัน ตอนเนี้ยควายในคอกเองก็คือแม่งามตากับแม่เนื้อทอง แล้วคลอดลูกปั๊บออกได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งครูอิงกรอกยาสตรีเลยนะคะกรอกยาสตรีประมาณ 4-5 มื้อ นะคะทั้งสองตัว ผ่านไปได้เกือบเดือนมีอาการเป็นสัตว์ค่ะ ทั้งสองตัวเลยนะคะแม่งามตาจะเป็นสัตว์ก่อนแม่เนื้อทอง1 อาทิตย์เพราะว่าเขาคลอด หลังกันอยู่อาทิตย์หนึ่งนะคะ เป็นสัตว์ครั้งแรก นะคะแต่ครูอิงบ่ได้ทับเด้ค่ะเพราะว่าลูกได้ เพิ่งได้เดือนบ่ทันฮอดเดือน พอมารอบสองครูอิงก็เลยเริ่มนับรอบไปพอมาฮอดรอบสองก็เป็นสัตว์อีกค่ะ เป็นสัตว์อีกนะคะบัดนี้น้ำที่ไหลออกมาน่ะใสเลยใสอย่างงามเลยแล้วก็มีอาการฮ้อง นะคะ บัดนี้ขึ้นรอบสามขึ้นแล้วรอบสามรอบสามนี่ก็คือลูกได้2 เดือน2 เดือนหน่อยๆขึ้นแล้วรอบสามเป็นสัตว์ได้รอบสามแล้วนะคะ เป็นสัตว์ได้รอบสามแล้ว ลูกก็ได้เดือน2 เดือนหน่อยๆค่ะณปัจจุบัน นะคะครูอิงก็นับมาเลยบัดนี้เพราะว่าครูอิงตั้งใจจะทับรอบต่อไป รอบต่อไปเนี่ยแม่งามตาจะเป็นสัตว์ในระหว่าง วันที่10 11 12ของเดือนนี้เดือนกุมภานี่นะคะเดือนกุมภา65นี่นะคะ10 11 12และหลังจากแม่งามตาเป็นสัตว์นะคะก็จะตามด้วยแม่เนื้อทอง อาทิตย์ต่อไปก็เป็นแม่เนื้อทองเพราะว่าเท่าที่ครูอิงสังเกตมานี่สองแม่นี่นะคะพอครบรอบปั๊บเป็นสัตว์ทันทีน้ำไหลออกอย่างใสเลยงามและก็มีอาการฮ้องนะคะนี่คือเป็นสัตว์แบบชัดเจนและก็ยาที่สามารถบำรุงเขาได้ก็คือซิลิเมียมหรือพีมิกนะคะที่บำรุงระบบสืบพันธุ์นะคะ ให้กินเลยผสมกับอาหารให้กินมันเป็นผงเด้อค่ะซิลิเมียมเป็นผงเฮากับผสมกับอาหารผสมกับหญ้าปั่นหรือผสมกับหัวอาหารกับห้ำให้เขากิน2ช้อนนะคะ2ช้อนโต๊ะเนี่ยนะคะต่อวัน นะคะเสริมด้วยนะคะหลังจากนอกจากที่เราจะกรอกยาสตรีแล้วสามารถซอยได้หลายเลยค่ะครูอิงก็เลยเห็นข้อแตกต่างก็เลยมาแชร์ประสบการณ์แชร์ความรู้ทิปเล็กๆน้อยๆนะคะให้พี่ให้น้องเฮานะคะเอาไปปรับใส่นะคะเพื่อได้เอาไปปรับใส่ในคอกควายเฮาเนาะนะคะสำหรับมื้อนี้นะคะครูอิงก็ไว้เท่านี้ก่อนได้4เรื่องนะคะเท่าที่อิงจำได้นะคะเดี๋ยวมื้อใหม่นะคะครูอิงมีประสบการณ์หยังหรือมีไผมาเล่าสู่ฟังเล่าประสบการณ์สู่ฟังครูอิงก็จะเอามาแชร์ให้พี่ให้น้องเฮาได้ ฮู้นะคะได้ เก็บไว้เป็นแนวทางนะคะในการพัฒนาในการดูแลควายในคอกเฮาอีกเทื่อนะคะสำหรับคลิปนี้ครูอิงก็ฝากไว้เท่านี้ก่อนจังได้ก็ฝากให้กำลังใจครูอิงกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูอิงเด้อค่ะนะคะในการเฮ็ดคลิปของครูอิง จังซี่ครูอิงจังสิได้มีกำลังใจว่ามี FC ติดตามเฮานะคะกดไลค์กดแชร์ให้เฮานะคะ ครูอิงก็จะได้สรรสร้างนะคะคลิปดีๆแบบนี้ต่อไปนะคะสำหรับมื้อนี้ครูอิงก็ ขออนุญาตสวดมนต์นอนก่อนนะคะสวัสดีค่ะ